สวัสดีค่ะ Live Life Love Travel นะคะ I am ลภัสดา
G'day, I'm Simon.
Okay, today เนาะ what we doing today, Mon?
Just sitting, waiting for the people to put the curtains in the house.
And we go shopping.
And shopping for the garden.
ดอกไม้ทำสวนนะคะ วันนี้เราลงต้นไม้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนิดนึงนะคะ หลังจากที่วันนี้ว่าเราได้ซื้ออะไรมาไว้บ้าง แล้วก็ประมาณจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะค่ะ แล้วก็จะเริ่มให้คนงานเขามาปลูกต้นมงต้นไม้ให้เรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีสวนต้นไม้แล้วก็ผ้าม่านนะคะ การติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยว่าสีสันสวยงามขนาดไหนอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับบ้านแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับสมาชิกใหม่ YouTube นะคะ Hope everyone enjoy your day ค่ะ กระไดมอน
Bye.
บายบาย <laughs> นี่ไงไซมอน The tree did we want it? We just order this size.
You see this white rock?
Yeah.
You like this?
Can.
For the driveway, huh?
อันนี้ต้นทองอุไรนะคะ ต้นทองอุไรก็จะออกดอกทั้งปีเลยทองอุไร
Right.
หืม
เฮ้ยมันเรียกต้นมางามเลย
มันมีดอกไง ดอกมันออก เดี๋ยวเอาเชือกมัดให้มันตรงให้หนูก็ได้ พี่มัดใส่ไม้ แต่เอาไอ้แบบไม่มีดอกไปเดี๋ยวแกก็ถามทำไมไม่มีดอกเธอ
เข้าใจ
เออ
คือบอกต้นใหญ่ๆไปโลดหนู350
ไหนอ่ะ
คูณเลี้ยงเฮ้ออยู่คุณ สามข้างคุณจะเอาได้350เลี้ยงเฮ้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวมาเอาทีหลังเพราะว่ามันยังไม่เสร็จหนูยังต้องใส่อีกเยอะตั้งหลายต้นพี่ตั้งหลาย อันนี้คือเอาไปเป็นบางส่วนเฉยๆค่อยๆทำไป
ที่สวัสดิ์บอก
ไม่บ้านหนูเองแหละแต่มันที่ไร่นึงไงมันใช้ดอกไม้เยอะ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไอ้รั้วต้นไม้ที่หนูเอาไปรอบก่อนหนูก็เอามาไปเอาไปเป็น60แล้วรอบสองหนูมาเอาอีก60
ได้คนปลูกแล้วเหรอ
คนปลูกยังไม่ได้แต่คนข้างบ้านเขามาปลูกให้แล้ว60ต้น ก็ถ้าพี่อยู่แถวๆนั้นก็เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ถ้าพี่มีเวลาก็พี่ก็ไปปลูก
อ๋อแม่เลิกยาก
<laughs> ก็ไปทำวันศุกร์วันหยุดไง
นี่ดอก
โอเค ก็เท่ากับว่าทองอุไร3มิกกี้เมาส์3แล้วก็พวงคราม2นะ
พี่โหไม่เอาเลย
แล้วก็
พี่โหไม่เอาละ
you want more?
No, you spend pocket money, huh?
โอเค
You spend your pocket money on trees.
Next time we come look ดอกอะไรนะเหลืองๆที่อยู่เป็นช่อค่ะ ตรงนั้นอะ
ไหน
นู่นที่อยู่ตะ กระเช้าข้างในอะค่ะ สีเหลือง
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นมันเลื้อยไหมถ้าเราใส่ซุ้ม
เลื้อยเลื้อยสีขาวก็เลื้อยสีชมพูก็เลื้อย
เออ เลื้อยหมดเลยต้นเลื้อยอ๋ออยากไปใส่
จ้ะ
บ้านสระว่ายน้ำเห็นปะที่เวลามันขึ้นแล้วมันคุมมันสวยเนาะ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาเอา
ตรงกลางก็สวย
แต่พงครามเนี่ยจะใส่ซุ้ม ใส่ซุ้ม มันที่ไร่หนึ่งพี่มันต้องแต่งเยอะอยู่แหละกว่าจะสวยนะ อันนี้ก็ไปลงเป็นบางส่วน เพราะว่าให้ช่างเขาเคลียร์หน้าดินให้ เป็นบางส่วนเพราะยังไม่เสร็จดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายตังค์กัน โอเค <laughs> Not help เลยไซมอนอีก <laughs> โอเค
Where are you today, La Parada?
Garden. We come check garden.
Come many, many trees, huh? For the garden, huh? Big garden shop. Every year we come here, La Parada likes to spend big money.
Come on. ไซมอนดูสิ สีส้มดอกสีส้ม เนี่ ย
And lady see a song.
ไซมอน this is I want it.